อ่าถึงแล้วที่นี่คือท่าเรือที่ก็จะขึ้นไปเกาะแตนแล้วก็เกาะมัดสุม
ม อ่าฮะ
ซึ่งทั้งสองเกาะนี้เนี่ยเขาก็มีสาหร่ายอยู่นะเมื่อก่อนที่เกาะมัดสุมนี่ก็ทำฟาร์มมุก
อืม
เวลาจะมาเนี่ยก็หาง่ายๆจะมีร้านขายมุกอยู่ฝั่งตรงข้ามร้านนาคาไข่มุกแล้วก็มาขึ้นเรือตรงเนี้ยแล้วก็ไปได้เลย
ก็คือไปโดยเรือหางยาวประมาณสิบถึงสิบห้านาทีใช่ไหม
ใช่ ถึงครับสิบถึงห้านาที
แล้วมันจะมีจริงเหรอสาหร่ายอะไรเนี่ย
มันต้องมีสิไม่มีแล้วจะมาไหมเล่า
อืม แล้วสาหร่าย
ถ้าไม่เชื่อเนี่ยนะเดี๋ยวไปถามผู้รู้ไหม
อ่ะก็ดีนะ อยากถามหลายคำถามเลย
เออเพราะเราก็ไม่รู้เรื่องสาหร่ายรู้จักแต่ข้าวแก่น้อย
เฮ้ย
โอเคไปอ้าวสวัสดีครับนี่
สวัสดี สวัสดี
สวัสดีค่ะค่ะ
คือผู้รู้ของเราอาจารย์อัญชนานะครับแหม
ค่ะค่ะ
แล้วสาหร่ายที่อยู่ที่นี่เขาเรียกสาหร่ายพันธุ์อะไร มันมีพันธุ์มหาสาหร่าย
ใช่ค่ะมันมีหลากหลายชนิดนะคะพื้นที่ตรงนี้มีถึงหกสิบชนิดโดย
ค่ะ
โอ้โห
ประมาณ ใช่ค่ะ
เยอะ
เรียกได้
ใช้ได้ทีเดียว
มาก
ว่าเป็นแหล่งศึกษาของสาหร่ายเลยได้เลยทีเดียว
ใช่ค่ะใช่ค่ะจริงๆต้องบอกว่ามันเป็นสวรรค์ของสาหร่ายทะเลในประเทศไทยเลยก็ว่าได้
อ๋อ
เพราะว่าอะไรฮะ
โอ้
เพราะว่าอะไร
เพราะว่ามันมีความหลากหลายใช่ค่ะความหลาก
เพราะมันมีหลายพันธุ์หลายชนิด
อ๋
หลายเยอะมาก
มากตั้งหกสิบกว่าค่ะ
อโอเค ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเรามาถึงที่แล้ว ผมอยากเห็นว่าสาหร่ายเขามีความเป็นอยู่ยังไงใต้ทะเล ไม่เคยเห็น
น่าสิเออ ไม่เคยเห็น
ได้ค่ะ
ไปไหม
เหมือนกัน
ไปเลยดีกว่าครับ
ได้ค่ะ ค่ะ
อ่า
ไป
โอเค
เดี๋ยวอาจารย์
ครับ
ค่ะค่ะ
พาไป
เกาะมัตสุ่มเป็นเกาะที่อยู่ห่างจากเกาะสมุยเพียงนั่งเรือแค่ 15 นาทีก็ถึงแล้วครับ เป็นเกาะขนาดเล็กที่เป็นแหล่งรวมสาหร่ายทะเลที่มีประโยชน์ต่อโลกไว้อย่างมากมายหลายชนิด ซึ่งทำให้เกาะเล็กๆเกาะนี้ กลายเป็นสวรรค์ของสาหร่ายทะเลก็ว่าได้ครับ
อ่า เรามาถึงแล้วตรงนี้เรียกว่าบริเวณตรงไหนครับ
พื้นที่ของเกาะมัดสุ่มค่ะ
เกาะมัดสุมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่าฮะแล้วบริเวณที่เราเห็นตรงนี้จะเป็นสาหร่ายเหรอครับอาจารย์
ใช่ค่ะจะเป็นแนวสาหร่ายทะเลหลากหลายกันออกไป
สาหร่ายคือเขาเขาจะไม่อยู่ลึกเพราะอะไรครับ
ต้องการแสงค่ะง่ายๆเลยต้องการแสง
อ๋อก็เหมือนต้นไม้
อ๋อต้นไม้
ใช่ค่ะ
ต้องมารับแสง
ใช่ค่ะ
สาหร่ายทะเลเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่คู่กับโลกของเรามานาน และก็มีประโยชน์ต่อระบบนิเวศทางทะเลอย่างมหาศาลเลยทีเดียวครับ และยังเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าอัศจรรย์อีกชนิดหนึ่งก็ว่าได้ ซึ่งเมื่อนึกถึงสิ่งมีชีวิตที่ให้อากาศกับโลกใบนี้ นอกจากต้นไม้แล้ว สาหร่ายทะเลคงเป็นอันดับท้ายๆที่จะถูกนึกถึงก็ว่าได้ครับ
หน้าที่สำคัญของสาหร่ายนี่มีประโยชน์ต่อโลกเราไหมคะอาจารย์อยากรู้
หลักๆแล้วก็ทำหน้าที่เป็นผู้ผลิตให้ออกซิเจนใช่ไหมคะเมื่อกี้รับแสงแล้วสังเคราะห์ด้วยแสงให้ออกซิเจนกับแหล่งน้ำก็ง่ายๆเลยเป็นต้นไม้ที่อยู่ในน้ำทะเลเรา
ครับ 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 แล้วก็คือจะให้ออกซิเจนในทะเล
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วออกซิเจนในทะเลมีความจำเป็นมากไหมฮะ
มากที่สุดเลยค่ะมากที่สุดเลย
อ่ามากเพราะอะไรฮะ
มากเพราะอะไรจริงๆแล้วเนี่ยเราจุสัตว์น้ำสิ่งมีชีวิตในน้ำเนี่ยเยอะมากแต่ถามว่าใครบ้างที่ให้ออกซิเจน
ครับ ครับ
กับปลากับสัตว์น้ำอื่นๆก็ต้องมีแพลงก์ตอนแล้วก็มีสาหร่าย
ครับ อ่า
สาหร่าย
ทะเลแล้วก็หญ้าทะเลเพราะฉะนั้นหลักๆเนี่ยค่ะเรามีแค่สามตัว
สามตัวที่
ที่เป็นผู้ผลิต
ที่เป็นพืชที่ให้ออกซิเจนในน้ำ
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
สาหร่ายทะเลถือว่าเป็นผู้ผลิตเบื้องต้นที่มีส่วนสำคัญมากในระบบนิเวศในทะเลครับ ซึ่งมันจะทำหน้าที่ผู้ผลิตก๊าซออกซิเจนให้กับแหล่งน้ำ รวมถึงมันยังทำตัวเป็นบ้านเพื่อให้สัตว์ทะเลน้อยใหญ่ได้อาศัย และใช้มันสำหรับเป็นแหล่งอาหารในการดำรงชีวิตให้อยู่รอดได้ในทะเลอีกด้วยครับ
ไปดูกันก่อนว่าหน้าตาเขาเป็นยังไง
นั่นน่ะสิ
และเขามีพันธุ์ไหนบ้าง เพราะบอกว่ามีหลายพันธุ์มากๆที่นี่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอเคโอเคแต่เด่นๆเราจะแยกออกได้ไงครับแต่ละพันธุ์ที่มันต่างกัน
ดูจากสีค่ะง่ายๆเลยดูจากสีเราจะมีนะคะสีเขียว
ครับ ครับ ครับ
สีน้ำตาลสีแดงนะคะ
ค่ะ
แล้วก็สีเขียวแกมน้ำเงิน เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเพิ่มสีสันให้กับทะเล
โอเค
เช่น
ลงไปดูดีกว่า
สาหร่ายทะเลแต่ละชนิดมีประโยชน์และคุณค่าต่างกันนะครับ และมีด้วยกันมากมายหลายชนิด โดยสามารถแบ่งออกเป็นทั้งสาหร่ายขนาดเล็ก เช่นแพลงก์ตอน สาหร่ายขนาดใหญ่ สาหร่ายน้ำเค็ม โดยมีแหล่งที่อยู่อาศัยแบ่งเป็น 4 ชนิดตามสีสันของพวกมันครับ เช่น สาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงิน สาหร่ายสีเขียว สาหร่ายสีน้ำตาล และสาหร่ายสีแดง โดยแต่ละชนิดต่างก็มีบทบาททางระบบนิเวศ และคุณค่าทางเศรษฐกิจมากอีกด้วยครับ ซึ่งสาหร่ายบางชนิดสามารถนำมาประกอบอาหาร และกลายเป็นเมนูเด็ดที่หาทานได้ง่ายบนเกาะสมุยไปแล้วล่ะครับ เมื่อทีมงานของรายการ View Finder โดยคุณภูริและคุณแอน ได้เดินทางออกไปสำรวจแหล่งรวมสาหร่ายทะเลยังเกาะมัตสุ่มแล้ว ก็พบกับความมหัศจรรย์บนพื้นเกาะแห่งนี้ครับว่า ที่นี่คือสมบัติอันล้ำค่าต่อการศึกษาระบบนิเวศ และชีวิตของสาหร่ายทะเลมากๆ เพราะความหลากหลายของสายพันธุ์ของสาหร่ายทะเลนั่นเองทำให้เราทราบแล้วครับว่า ที่นี่คือลมหายใจของท้องทะเลจริง ๆ ครับ
เอาละครับเมื่อกี้เราก็ลงไปสำรวจกันมาเรียบร้อยแล้วบริเวณเกาะมัดสุมถามอาจารย์อะไรดีกว่าว่าสาหร่ายที่เราได้เห็นตรงเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นสาหร่ายพันธุ์อะไรบ้างยังไง
จริงๆมันมีหลากหลายชนิดนะคะหลักๆที่เราเห็นตัวโตๆนิดนึง
ครับ
ค่ะ
ครับ
สีน้ำตาลน้ำตาลนั่นเป็นสาหร่ายทุ่น
ครับ สาหร่ายทุ่นก็จะลอยหน่อย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อันนั้นจะเป็นตัวหลักเลย
อ๋อ
ฮะ
ก็ว่าได้
ทำไมถึงเรียกว่าสาหร่ายทุ่นเพราะมันเหมือนทุ่น
เพราะมัน <laughs> เพราะมันลอยนะคะ
เพราะมันลอย
หลอด
มันมีก๊าซอยู่ข้างในทำให้มันลอยขึ้นมา
อ๋อ
เขาจะเก็บคาร์บอนไดออกไซด์ไว้ข้างในแล้วก็ทำให้มันลอยขึ้นมานะ
อ๋อ อ๋อ เมื่อกี้ผมมาอีกที่หนึ่งบริเวณนี้แหละ
ค่ะ
หาดทรายขาวสวยงามมาก ลงไปข้างล่างใต้ทะเลก็จะเป็นพื้นทรายแล้วก็จะมีสาหร่ายอยู่ชนิดหนึ่ง
เหมือนเป็นใบมะกรูด
หน้า หน้าตาเหมือน
ใช่ค่ะ
เหมือนใบมะกรูดขึ้นเต็มไปหมด
เหมือน เหมือนต้นกระบองเพชร
ใช่ค่ะ อ่า
เออคล้ายๆกระบองเพชรบวกมะมะกรูด
เออคล้ายแบบเหมือนต้นกระบองเพชร
อือฮึค่ะ
จะแข็งแข็งหน่อยอันนี้เป็นเป็นสาหร่ายอะไรครับ
ใช่ค่ะ สลายใบมะกรูดนะคะ จริงๆตัวนี้เนี่ยค่อนข้างจะน่าสนใจนิดนึง เพราะว่าเวลามันตายลงเนี่ยอย่างหาดทรายที่เราเห็นนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ตัวเขาเนี่ยเขาจะสั่งสะสมคาร์บอนไดออกไซด์สร้างออกมาเป็นหินปูนนะคะพอตายลงไปเมื่อกี้ที่คุณแอนแตะ
ครับ
อ๋อที่มันเป็นขา
ขาวขาว
ใช
วๆใช่ไหม่คะ
ป่ะ
ค่ะ
เป็นต้นขาวๆอ๋อนั่นคือตายแล้ว
ใช่ค่ะเพราะมันหลุดตายออกมาใช่ค่ะเขา
อ๋อ นี่อาจารย์อะไรบอกว่าสาหร่ายชนิดนี้ทำให้หาดทรายขาวแบบนี้
ใช่ค่ะ
อ๋อ
โอ้โห
ใช่ค่ะ
สาหร่ายใบมะกรูด พบได้เป็นจำนวนมากในหลายพื้นที่ รวมไปถึงในแนวปะการังน้ำลึก มันมีบทบาทในการช่วยสร้างแนวปะการัง ดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้เยอะมากเลยทีเดียวครับ เนื่องจากสาหร่ายใบมะกรูดนั้น มีการสร้างหินปูนเป็นองค์ประกอบ ทั้งยังเป็นแหล่งหลบภัยให้กับสัตว์น้ำอีกหลายชนิด เพราะความสามารถในการดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ยอดเยี่ยม และมันยังสามารถเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วทำให้นักวิจัยมีแนวคิดในการนำสาหร่ายใบมะกรูด มาเป็นตัวดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อีกด้วย ซึ่งก็คาดว่าจะได้ผลดีเยี่ยมมาก ๆ เลยทีเดียวครับ
แล้วสังเกตเวลาเราไปโดน สมมติเราเอามือไปโดนเนี่ยมันจะมีฟองอากาศขึ้นมาเนี่ยคือมันเป็นออกซิเจนเหรอคะหรือว่า
ออกซิเจนแล้วค่ะ
นั่นคือออกซิเจนแล้วที่มันคายออกมาเนี่ย
ใช่ค่ะนั่นคือออกซิเจนใช่
อัน
ค่ะ
ค่ะ
นั้นคือที่ที่ที่เมื่อกี้คุณแอนไปแตะดูเพราะผมสงสัย
ใช่
แล้วมีออกซิเจนลอยขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
เป็นฟอง
อันนั้นคือออกซิเจนที่เขาผลิตขึ้นมา
ใช่เขาผลิตขึ้นมาเองนะคะ
อ๋อ
ก็ดึงคาร์บอนไดออกไซด์จากในอากาศลงไปในน้ำทะเลปุ๊บ
ค่ะ
ก็เข้ามาสู่กระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง
ครับ
ออกมาเป็นออกซิเจนให้กับแหล่งน้ำ
เหมือนพืช ทั่วไปนี่แหละ
ใช่ค่ะ
โอเคครับ ถือว่าได้ความรู้มากๆเลยแต่อาจารย์เนี่ยบอกว่ามีอีกจุดหนึ่งที่มีสาหร่ายเยอะเหมือนกันนั่นที่ไหนครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะที่เกาะแตนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเกาะแตนกัน
เกาะแตนใช่ไหมครับ โอเคเกาะแตนไปใกล้ๆไม่ไกลใช่ไหมฮะ
ค่ะ ไม่ไกลค่ะ
โอเค พร้อม ลุย
ค่ะ
ภาวะโลกร้อนมีผลต่อสิ่งมีชีวิตบนโลกแทบทั้งสิ้นนะครับ และสำหรับสาหร่ายทะเลแล้ว ภาวะโลกร้อนจะทำให้สาหร่ายทะเลนั้นเพิ่มจำนวนประชากรของสาหร่ายมากขึ้นมากขึ้น ซึ่งนั่นก็หมายถึงว่าเมื่อสาหร่ายทะเลเพิ่มมากขึ้นจนเกินความพอดี อาจจะส่งผลกระทบต่อแนวปะการังในทะเลทำให้ปะการังนั้นตายลงได้ครับ เพราะฉะนั้นทุกอย่างควรอยู่ในสมดุลครับ แม้สาหร่ายทะเลจะมีประโยชน์ต่อการสร้างออกซิเจนให้กับโลก มันก็อาจจะกลายเป็นผู้ทำลายธรรมชาติในทะเลได้อย่างไม่ตั้งใจเช่นกันครับ
ครับตอนนี้เราก็ขึ้นมาจากน้ำแล้ว หลังจากที่เราได้ไปสำรวจมาทั้งสองเกาะก็คือเกาะมัดสุมแล้วก็เกาะแตน
แอน
ค่ะ
ได้เห็นความเป็นอยู่วิถีชีวิตของสาหร่ายเต็มที่เลย
อืม เรียกได้ว่ามีหลายหลายพันมากนะไม่เคยรู้มาก่อนนะว่าสาหร่ายมันจะมีหลายชนิดหลายหลายต้นหลายแบบ
ใช่ค่ะ
ใช
เนาะ
ใช่
อ่า
่
ค่ะ
ฮะอาจารย์
ใช่ค่ะ มันก็เพิ่มความหลากหลายให้กับระบบนิเวศนะคะ
ค่ะ
รูปทรงที่ต่างกันนี่ก็จะมีสิ่งมีชีวิตเข้าไปอยู่อาศัยเนี่ยก็ต่างกันออกไป
ต่างกันด้วย
อ๋
ด้วย
อ๋อ
นะคะ
อ
ค่ะ
แล้วบริเวณของสาหร่ายทะเลนี่ก็จะมีแค่สองเกาะนี้หรือเปล่าฮะหรือว่าบริเวณอื่นก็มี
จริงๆก็มีบริเวณอื่นถ้านะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดเราขับเรือออกไปอีกนิดนึงเราก็จะมีเกาะราบวังในวังนอก
ครับ เรียกได้ว่าใต้น้ำบริเวณนี้ก็มีออกซิเจนเยอะแยะมากมายละ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
โอเคเผื่อว่าโลกของเรายังเป็นอย่างนี้อยู่ เรายังใช้ปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มากมายขนาดนี้
ถ้าเกิด อือฮึ
มลพิษปล่อยกันลงน้ำเต็มที่อย่างนี้ สาหร่ายยังคงอยู่ไหมครับ
อาจจะสะเทือนนะคะ จริงๆแล้วต้องสะเทือน เพราะว่าถ้าเกิดว่าอุณหภูมิของน้ำที่มันเพิ่มสูงขึ้นเนี่ย
ครับ
มันก็ทุกอย่างมันจะจะเสียสมดุลไปนะคะสลายจะเจริญเติบโตดีก็จริง
ครับ
แต่ว่าในทางกลับกันเนี่ยมันจะส่งผลกับระบบนิเวศปะการังเอยหรืออะไรเอยเนี่ยจะต้องให้อยู่ในสมดุล
แล้วถ้าเผื่อว่าสาหร่ายไม่มีเลยจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
อ่า
สลายไม่มีเลยนะคะง่ายๆอย่างตอนคุณแอนไปแปะๆเนี่ยค่ะออกซิเจนก็ออกมา
ค่ะ ออกมา
ฮะ
นั่นค่ะหน้าที่สำคัญเลยนะคะ ก็ให้ออกซิเจนถ้าไม่มีสาหร่าย
ในน้ำ อืม
ใช่ค่ะ เราก็ไม่มีออกซิเจนในแหล่งน้ำปลาเอย
ปลาก็จะตายสัตว์น้ำพวกพืชอะไรในใต้น้ำก็จะตายหมด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะตัวเล็กๆน้อยๆที่แอบอยู่ด้วยกันกับสาหร่ายทะเลก็ไม่มีที่อยู่
อืม ค่ะ
โอ
นะคะ
้
อ๋อ
มันก็จะจะทำให้ระบบนิเวศทางทะเลเสียสมดุลไปก็ว่าได้
ฮะแล้วยิ่งสาหร่ายนี่มีผลกับการช่วยภาวะโลกร้อนไหมครับ
ถ้าหลักๆแล้วนี่ก็คือช่วยดึงคาร์บอนไดออกไซด์ลงมานะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็จะช่วยบรรเทาไปได้อย่างตัวฮาลิมิดาสาหร่ายใบมะกรูด
ครับ
ใบมะกรูดเมื่อกี้นี้
ที่เราเห็น
ครับ
นะคะ ก็จะเป็นตัวเดียวตัวหนึ่งที่สามารถดึงคาร์บอนไดออกไซด์ใช้แล้วก็ช่วย
ค่ะ
ลดปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์
คือจะช่วยลดปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ในทะเล
หลักๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีคาร์บอนไดออกไซด์เยอะไปนะคะก็ภาวะทะเลกรดเอยอะไรเอย
ครับ ทะเลกรดก็คือทะเลเป็นกรดปลาตายหมดเลย
ใช่
โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์มากเลยครับ
ค่ะ
ที่
ค่ะ
ค่ะ
สละเวลาพาเราไปทัวร์สาหร่าย
ยินดีค่ะยินดี
ขอบคุณครับ